ขออนุโมทนาสาธุการ <coughs> กับท่านผู้รับชมรับฟังอาตมาในขณะนี้ เดี๋ยวนี้กำลังเดินทางธุดงค์มุ่งหน้าต่อภูเขาอีกลูกหนึ่ง ภูเขาอีกลูกหนึ่ง กำลังจะขึ้นเขาสูงชัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีโยมมาถากถางทางขึ้น อาจจะเป็นทางไปทำมาหากินของเขา ตอนแรก โอ้ สูงเอาทาเว้ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอทาง มันลำบากจริงๆนะ ตามคำคนพูดนี่มันง่าย เวลาเราฟังก็เหมือนกับจะเข้าใจนั่นแหละ แต่เวลาไปจริงๆแล้วมันลำบาก อาตมายังสงสัยอยู่ว่าชูชกเนี่ย มันเดินทางไปขอเอากัณหาชาลีกับพระเวสสันดร แหมภูเขาเหล่ากา ภูผาสูงชันชะโงก ลำบากถึงขนาดปนั้นมันขึ้นไปได้ยังไง มันรู้จากทางขึ้นทางลงได้อย่างไร มันเก่งจริงๆ คนสมัยก่อนนี่เก่ง เรื่องเดินดงเดินตีน คนทุกวันนี้ยากลำบาก ภูเขาเล่ากาไม้ตะแบก อันนี้ต้นตะแบกที่มองเห็น อย่าเข้าใจว่าเป็นต้นเปลือยนะ เป็นต้นตะแบก อันนี้ต้นขนุน นู่นใบมันข้างบน มองไม่เห็นชัดหรอก ต้นตะแบกใต้ตางเทียน ไม้ตะเคียน แดนได้ลาย ไม้ยุงลายปลายมันสูง ผลเพลินนกหน่อยเดินบินหา <laughs> ในลำพระเวทมหาชาติพระเวสสันดร เขาเขียนกันเอาไว้ นำมาเล่าให้ฟังเวลาออกเดินป่า ค่อยขึ้นไป พูดกับตัวเองไปเรื่อยๆ ไง ขอยืนอยู่ในหุบผา เอาให้เห็นหน้า เห็นหน้าตัวเองหันกล้อง ให้เห็นหน้าสักครั้งเดียวแล้วจะบอกว่าไม่เห็นหน้า <laughs> ใส่ชุดอย่างนี้นะ ถ้าไม่ใส่อย่างนี้ มันขึ้นเขาลำบาก ขออภัย ต้องแต่งตัวแบบเช่นนี้ เอาผ้าจีวรออก เสบียงบ่าอย่างเดียวไม่ได้ แต่ไม่ได้ใส่รองเท้า ไม่ต้องใส่ ถอดมาหลายปีแล้ว โอ้ยเสียงนกเขาฮ้องอยู่เทิง ภูเขานกเนืองเต่า ในป่าตีนผาสังกาแกม กอมตาดอมเป่าเขาท่องตู่คู่ขันไขเหียก แม่ มีหมู่ไม้มุ่งขุมห่อแสง แดดบ่เท่าแจ้งซองถึงดิน ชนละท่าเที่ยวดังฤดูเดือนเก่า อุทกังก่อนกองหนาหนาวหน่วง หมอกมืดไหมลิ้นล้นรังฝน แล้วพอพาย ตีตองเมฆโคไหลลวง ภูเขาสูงชันชะโงกอู้ หิน ผา น่าอยู่น่าดูน่าชม ขอบคุณ สำหรับบุคคลที่มาถากถาง เป็นทางขึ้นทางลง ก็จะเป็นทางทำมาหากินของเขา มนุษย์ ไปทุกแห่งทุกหน โลก ไม่ใช่ของคนคนใดคนหนึ่ง แต่หากเป็นของธรรมชาติ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปโลกนี้ก็ จะต้องแตกไปเหมือนกัน เราดูเหมือนกับมันจะไม่แตกไม่สลาย เหมือนกับมันจะอยู่อย่างนี้ ตลอด ชั่วกาลนาน แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ความจริงมันต้องแตกไป มันต้องหักไป มันต้องพังไป มันต้องเสื่อมไป มันต้องสลายไป มันตั้งอยู่ไม่ได้ มันเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เป็นอย่างนี้โอ้ ถ้ำ ใหญ่กว้างขวาง ถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่ ภูผาป่าดง ให้เห็นหน้าอีกสักครั้ง <laughs> ขออภัย เห็นแค่นี้ละ ขึ้นเขา เหนื่อยบ้างก็ทน พอชอบอย่างนี้ พอใจอยู่อย่างนี้ ยินดีกับอย่างนี้ ชื่นชม กับธรรมชาติอย่างนี้ อันนี้ก็ถ้ำ แต่ไม่น่าอยู่หรอกถ้ำตัวนี้ เอ้า หมดแล้วเหรือทาง หมดแล้วมั่ง สุดแค่นี้เหรอ นี่แล้วจะไปยังไงต่อ จะไปจังไดหนอบัดนี้เนาะ เอาขึ้นตรงนี้ โอ้ นี่ถ้ำกว้าง มุงมืดมัวแสง พระพายตีต้อง เมโคไหลลวง มัวมืดกุ้มควันเถ้าทั่งหิน อันมาเนินเขานั่น ลำไพรมณีโคตร เกิดที่เงื่อมพะลานกว้างวางหิน มีผลล้นสุกเชย แซมงาทะลงลูกล้น หวานซ้อยแซ่บพระทัย ไปถึงแล้วไทรทองมณีโคตร มันตั้งหากเป็นประโยชน์แท้ กำลังกล้าเกิ่งสารคันหากภาคที่นั่น ถึงด่านดอยผาว่าซั่นเด้ เขานั่นชื่อว่าเองสั้นสูงลวงลมเชยต้อง พระพายตีก้อน เมโคไหลลวงกะโยมเอ้ย <laughs> นำมาเล่าให้ฟัง เคยเทศน์ ลำพระเวสสันดร แหม มันอะไรกันเนาะ เขาบอกว่ามีเสาเสลียง คำว่าเสาเสลียงนี่มันหมายถึงหินที่เหมือนกับเสา เมืองอุบลก็เลยเรียกว่าเสาเสลียง เสาเสลียง เอ๊ะ จริงๆ ตัวนี้มันไม่ใช่ ทางในภูในผาในป่าในดงเนี่ยสลับซับซ้อน โอ้ย เลี้ยวขึ้นหลังเรื่อยๆ เด้สัตว์ คันว่าสัตว์จำทางมาบ่ได้ อ้าว โอ้ย จะว่าสิไปจั่งใด เนี่ย ทางในภูในผาบาดนี้ ทางในป่าในถ้ำ เอาไป ไป ไป ไปเรื่อยๆ ไปด้วยศีล ไปด้วยธรรม ไปด้วยสติ ไปด้วยสัมปชัญญะ ไปด้วยปัญญา ไปด้วยวิริยะความภาคเพียร มองโลกเป็นของว่าง มองโลกเป็นของธรรมดา มองโลกด้วยความอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ไปจั่งใดน้อ มีทางไปบ่น้อ ทางน้ำไหล หมุนปลาอีกจักหน่อยก่อนบัดนี้ แล้ว ฝูงชะนีมันเห็นหมู่เล่นเต้นจ้อง ของเต็มพื้นในดงเลียราดาษ มีฮอดธาตุธาตุน้ำดังก้อง ทั่วดงไม้พงนงกงจงลิงจับ ว่าซั่นเด้ นั่นเสาเสลียงเห็นไหมล่ะ นี่เสาเสลียง เขาเรียกว่าเสาเสลียง เสาเสลียง ดูเสาเสลียงเอาเข้ามาดูใกล้ๆ นี่คือเสาเสลียง เอ๊ะมีป้ายเนี่ยวะ ป้ายอะไรเนาะ คว่ำหน้าลง ไม่เห็นตัวหนังสือมันลบหมดแล้ว โอ้จะไปยังไง อยู่ตรงไหนถ้ำนะนี่เสาเสลียงใหญ่ มี ก็จะไปยังไง เห็นอยู่เสาเสลียง แต่คือบ่เห็นถ้ำเหรอ ไหนบอกว่ามีถ้ำ ถ้ำอยู่ตรงไหน ไม่เห็นถ้ำเลย ต้องขึ้นบนเสาเสลียงก่อน จะมองนี่เสาเสลียง โอ้เสาสูงใหญ่สูงใหญ่ นะขยับออกนิดหน่อย ให้กล้องได้เห็นชัดๆ เห็นไหม นี่เสาเสลียง เห็นไหมเห็นไหม นี่คือเสาเสลียง ภูเขาลูกนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนี่หว่า ก็ไม่เห็นถ้ำเลย อ้าวขึ้นไปต่อ จากเสาเสลียงเดินไปต่อ มีป้ายนะ มันนี่มีชื่อว่าอะไร เขียนว่ายังไง อ่านไม่ออก รหัสแปลง สำรวจ 341119 8อะไร ที่ไหนเนาะ ทับเตือน ขอ ให้ ดูธรรมชาติ แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่คิดว่าเป็นธรรมดา ธรรมชาติมันก็คือธรรมดาของธรรมชาติ อ้าว ไม่ใช่อยู่ตรงนี้หรือ น่าจะอยู่ ข้างล่างนี่นะถ้ำ น่าจะอยู่ตรงนี้ ไหนถ้ำไหนถ้ำ ที่บอกว่าถ้ำมีประตูเหล็กด้วยนะ มีคนมาสร้างมาทำเป็นประตูเหล็ก คำกล่าวของคนถ้าเราไม่ ขึ้นมาเห็น มัน จะตัดสินเชื่อเอาเองเลยไม่ได้ นี่เห็นแล้วเห็นถ้ำแล้ว นี่เห็นถ้ำแล้ว อ๋อ นี่ถ้ำ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ นี่มีประตูเหล็กจริงๆมีประตูเหล็กจริงๆถ้ำนี้มีน้ำด้วยนี่วะ นี่ ถ้ำนี้มีน้ำด้วย นี่มีน้ำด้วย มีโอ่งมีอ่าง มีพระพุทธรูป นี่ ถ้ำนี้ มันจะมานอนอยู่อย่างไร ท่านมาเคยมาอยู่ อย่างนี้ก็มีแล มีถ้ำ ทีนี้สระน้ำเขาบอกว่ามีสระน้ำอีกด้วย อยู่ตรงไหนสระน้ำ เอาละท่านมองแค่นี้ก่อน ทีนี้ดูสระน้ำมีตรงไหน อยู่ข้างล่างหรือข้างบน ในถ้ำนั้นมีน้ำ ก็คงจะ หยุดคลิปนี้เอาไว้ก่อน ถ้าค้นหาสระน้ำพบก็จะ บันทึกต่อ ขออนุโมทนา